บอกว่าเมื่อไหร่จะกินเสร็จ ลุกมาหลายรอบแล้ว แล้วมันก็ ดูหน้า ดูหน้าแม่ นี่ลุกมารอบที่ 4แล้ว เมื่อยละจ้า ลูกก็แบบชักกะเยอะกับนมอยู่ ทะเลาะกับนมอยู่ ยังไม่อิ่ม ยังไม่อิ่ม แก๊งเด็กอ้วน แก๊งเด็กอ้วน ทนหน่อยลูกทนหน่อย เพื่อลูกนะคะ
สวัสดีค่ะ วันนี้ GYB Dogs Mom Day นะคะ เดี๋ยว vlog นี้นะคะ กิฟก็จะมาอัปเดตนะพัฒนาการแต่ละ step ของน้องๆ แล้วก็มีเรื่องที่คุณผู้ชมอยากรู้นะเรื่องการตัดหาง เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนกันค่ะ
คุณหมอเขาจะแนะนำในวันที่ 3 นะคะ ไม่เกิน 1 อาทิตย์ จะนำน้องๆไปตัดนะคะ ก็จะมีค่าใช้จ่ายในส่วนของการตัดหางด้วยนะคะ ซึ่งทั่วไปแล้วก็อาจจะไม่ต้องตัดก็ได้นะคะ เพราะว่าโดยธรรมชาติของน้องเขานะคะ ก็หางเขาก็จะสวยอยู่แล้วนะคะ อย่างคุณแม่เขาก็หางยาวนะคะ แต่ข้อเสียนะคะของการไว้หางยาวก็คือขนเขาก็จะยาวตลอดเวลาเลยค่ะ ยาวทั้งไปที่หางด้วยนะคะ นี่ก็ต้องคอยตัด ส่วนของน้องๆชุดนี้นะคะ ตัดทุกตัวเลย 6 ตัว
เนื่องจากแม่ๆที่จองน้องๆไว้นะคะ ก็อยากให้ตัดกันนะคะ ก็เลยพาน้องๆไปตัดค่ะ
นะคะ ชุดที่ 2 ก็เลยอยากจะตัดหางดูบ้างก็น่ารักนะคะ น่ารักดีก็คือเวลาอย่างคุณพ่ออเล็กซ์นะคะ ก็ตัดหางเหมือนกัน เขาก็จะเป็นลักษณะเหมือนแบบว่า เวลาเขาใส่หางเขาก็จะแบบเหมือนดิกดิกดิกเป็นเรดาร์นะคะ เพราะถ้าเป็นหางยาวเขาก็จะใส่แบบไกวไปไกวมาก็น่ารักอีกแบบหนึ่งนะคะ ก็สรุปว่าตัดก็ได้ไม่ตัดก็ได้ค่ะ แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนเลยเนาะ
ผลประกอบการดีหรือเปล่า นี่ก็ตัดขนหูนะคะ ให้เขาสั้นๆ จะได้แบบว่า ไม่จุ่มน้ำไม่เลอะ เดี๋ยวเขาก็ยาวนะคะ แป๊บเดียวเอง คอกเกอร์ ขนยาวเร็วมาก นี่ก็นอนดูลูกสบายใจ บรรยากาศพ่อแม่ลูกนะ สำหรับใครที่เครียดๆนะคะ ก็มาดูเด็กๆได้ เด็กๆก็ดำผุดดำว่ายให้ดูวันนี้ก็พัฒนาการ 14 วันนะ เริ่ม ตาเปิดแล้ว แต่เหมือนจะยังมองไม่ค่อยเห็นนะ คนนี้ริชชี่ ริชชี่ ริชชี่ตัวเล็ก ตัวเล็กสุด อิ่มยังลูก นะคะ คนนี้ ไอ้คนนี้เลนนิกซ์นะคะ เมื่อกี้นี่ก็เปิดตาแล้ว ส่วนอ้วนๆ แก๊งเด็กกินดุยังไม่เปิดตาเท่าไหร่นะคะ จากการเล็กก็ตรวจ ดู ลูกๆ
ซ่าแต่ในกรงนะคะ แต่วันนี้เลโอเนลจะออกมาซ่านอกกรงแล้วครับ นี่เป็นยังไงล่ะ ไหนลองเอามือให้เลโอเนล ลองดูซิว่าเขาจะกล้าออกมาไหมคะ เฮ้ย กล้าไหม มือใหญ่ๆ มือใหญ่ๆนะครับ กล้าไหมครับ กล้าไหมครับ มา มา มาเลย มาเลย น่ะน่ะ นั่นน่ะนั่นน่ะโอ้โห อย่างนี้เลย อย่างนี้เลยครับ กับสิ่งที่เขาคุ้นเคยมากๆเลยเขาก็จะกล้านะ โอ้โหโถโถโถ มา โอ้โห รอให้ยายๆจับเลยอย่างนี้เหรอครับ คุณแม่ก็เลีย พัฒนาการของลีโอเนลวันนี้นะคะ เปิดประตูเองได้ด้วยเหรอ เปิดประตูเองได้เหรอมาแล้วออกมาแล้ว ออกมาแล้ว มามามา โอ้โห ตั้งหน้าตั้งตารอกันเลย มา มามามา โอ้ <laughs> จับมือเดียวจะไม่ได้แล้วเนี่ย
น้องๆอายุครบประมาณ 1 เดือน เราก็จะให้กินอาหารหยาบนะคะ ก็จะปั่นให้ละเอียดเป็นเนื้อไก่สดนะคะ แล้วก็อาจจะมีโครงเล็กๆน้อยๆนะคะ แล้วเราก็จะให้ลักษณะเป็นเหมือนบุฟเฟ่ถาดนะคะ น่ารักน่ารักแบบนี้เลย สุนัขนะคะพันธุ์คอกเกอร์เขาก็จะแบบอยู่รวมกันเป็นฝูงเนาะ ก็จะมีลักษณะนิสัยที่แบบว่าเลียนแบบพฤติกรรมกันอะไรเงี้ยค่ะ เราก็จะให้เขาอะได้ซึมซับพฤติกรรมจากตัวที่กินเก่งๆนะคะ ตัวที่กินไม่เก่งเขาก็จะได้ up skill การกินขึ้น ที่เห็นเมื่อกี้นะคะ ก็คือปัปปีต้องจับทรงน้องๆนะคะ นั่นก็คือการที่น้องๆตั้งใจกินมากๆนะคะ ก็อาจจะทำให้ร่างกายมันเกร็งหรือว่าไปเน้นออกกำลังในสัดส่วนของร่างกายที่ไม่สมดุลนะคะ ก็อาจจะทำให้ body ของน้องเสียสมดุลได้นะคะ ฉะนั้นต้องจัดระเบียบการกินด้วยค่ะ
ทันใดนั้นเอง
รักกันมากนะคะ ชอบเอาหน้ายื่นไปให้เด็กๆเลีย เด็กๆงับ โอ้ย รักที่สุด คุณลุงที่แสนดี คุณลุงแบร์ คุณลุงแบร์แสนดี นอนเล่นนอน อยากจะเข้าไปคุกคีตีโมงเหลือเกิน นะคะ โอ้โห เป็นที่นิยมของหลานๆนะคะ ลุงแบร์ ดู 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 โอ้โห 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 นี่มันคืออะไร มันคืออะไร การแสดง ไหนดูดิรักหลานยังไง แบรี่รักหลานยังไงคะ นั่นแหละ นั่นเลนนิกซ์นะคะ แล้วก็ คนนั้นน่าจะเป็นลีแอน โอ้โห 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 แล้วก็คนที่ชอบเล่นแบบประจำก็คือลีโอเนลนะคะ ลีโอเนลก็คือคนซ้ายสุด นี่นี่นี่มาละ ลีโอเนลมาละ คุณลุง เล่นกับเนลหน่อยครับ เรียกละเรียก เนลเรียก โอ้โห มันอะไร โอ้โห โอ้แบรี่เบาๆ แบรี่ คุณลุงคึกคึกคึกมาก นึกว่าหลานดื้อ แบแบเบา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  เนี่ยร้องชอบชอบ คุณพ่อไม่เล่นกับลูกเหรอคะ ไม่เล่นครับ คุณพ่อง่วงแล้วครับ ง่วงแล้วเหรอลูก ง่วงแล้ว ง่วงแล้วเหรอครับ ง่วงแล้วให้มือหน่อย ง่วงยัง ง่วงยัง ยังไม่ง่วง ง่วง อ๋อ ง่วง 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 ครับ ง่วงครับ
ไม่หลับไม่นอนอยู่คนเดียวอ่ะ เขานอนกันหมดแล้ว รอเล่นกับลุงอ่ะแต่ลุงไม่มาเล่น ไปนอนดีกว่า ไปนอน เมื่อกี้เรานางรอไอ้แบร์เว้ยแบร์ไม่ไปเล่นด้วยไม่วิ่งกลับไปนอน
บูบี้ บูบี้
Good boy. Good boy. นะครับ โอ้โหวิ่งปรูดมาเลยโอ้ พาลูกมา ไอ้พาลูกมาแล้ว เก่งจังเลยขึ้นบันไดได้ด้วย จับมันเลย จับมันเลย น่ารักจังเลยค่ะ เออ มาล่ะ มาล่ะ ชอบเล่นกับลูกสาว ชื่ออะไรอ่ะคนเนี้ย เบลล่า เบลล่า หนูจะข้ามไปได้ยังไง โอ้ข้ามได้ด้วยเก่งจังเลย เบลล่าจัดการพ่อเองเลย
ใจ โอ้โรมิโอ โรมิโอทำไมคะ โรมิโอ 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 Hello สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มาอัปเดตน้องๆกันนะคะ น้องๆตอนนี้ก็เดือนมกราแล้วนะคะ แล้วก็วันนี้เป็นวันที่ 10 มกราคมนะคะ 2567 แล้วก็เดี๋ยววันนี้นะคะ จะมีน้องออกจากบ้านไป1ตัว เดี๋ยวเรามาอัปเดตกันนะคะ ว่ามีใครกันบ้างที่อยู่ที่บ้านตอนนี้เนาะ แล้วก็ใครที่กำลังจะได้บ้านวันนี้นะคะ เป็นคลิปที่ยาวนานที่สุดที่ทำมานะคะ ก็ตั้งแต่น้องๆเกิดนะวันที่ 20 กันยานะคะ ถึงวันนี้วันที่ 10 มกรานะคะ ก็เป็นเวลา 3 เดือนกับ 20 วันนะคะ ก็คือเท่ากับอายุน้องๆเลย เดี๋ยววันนี้จะมี คุณแม่นะคะ มารับน้องมาอยู่บ้านใหม่นะคะ จะเป็นใครนั้นเดี๋ยวเราไปดูกันเลย Hi สวัสดีค่ะ หนูชื่อริชชี่ค่ะ จำได้ไหมคะ น้องริชชี่ตัวโตขนาดนี้แล้วนะคะ ดูสิคะ น่ารักนี่คุณพ่อเขาก็ ชอบลูกสาวคนนี้มากนะคะ เดี๋ยววันนี้น้องริชชี่นะคะ จะได้ไปอยู่บ้านใหม่นะคะ ก็ น่ารักมากๆเลยนะคนนี้เป็นหลานรักของทั้งตาตาแล้วก็ยายๆนะคะ นี่ก็ ว่าจะต้องคิดถึงริชชี่มากแน่ๆเลย เมื่อคืนนะคะเพิ่งดูแชร์โพสต์จากใน IG นะคะ ก็จะเป็นเหมือนแบบIG ที่เขาเป็นแฟนๆของเรื่อง Lady and the Tramp นะคะ ก็มีรูปของ Lady สมัยเด็กที่เป็นรูปที่แบบว่าออกจากห้องนอนคือวันแรกที่มาอยู่ที่บ้าน แล้วก็พาให้ไปนอนในห้องส่วนตัวใช่ไหมคะ แล้วก็เขาก็แอบเขาแล้วก็ไปเคาะประตูห้องนอนของคุณพ่อคุณแม่นะคะเนี่ยหน้าตาเหมือนริชชี่เลยก็เอาให้ตาตาดู น้องเขาก็จะเป็นคนขี้เล่นนะคะ แล้วก็ติดคนมากๆเลย แล้วก็ร่าเริงสดใสนะคะ
ตั้งแต่เด็กๆแล้วก็คือแบบคิดว่าจะไม่รอดแล้วนะ ก็คือแบบโหตัวเล็กมากเล็กเท่ากระรอกเลยกลับมาก็คิดหนักเลยว่าเฮ้ยจะไหวไหมแต่พอเห็นน้องเขาแบบกินอาหารนะคะ แบบโหมีความกระตือรือร้นในการกินมาก เราก็เลยคิดว่าเออสบายใจแล้วคนเนี้ยน่าจะรอดนะคะ แล้วก็เป็นอะไรที่แบบว่า ร่าเริงสดใสนะคะ แต่ก็จะมีขี้โมโหนิดๆใช่ไหมคะเราขี้โมโหแป๊บเดียวใช่ไหมคะ เขาก็ขี้โมโหแป๊บเดียวนะคะ แล้วก็หายแล้วนะคะ เนี่ย นี่คะน้องมาเลเซีย <laughs> บายบายคุณผู้ชมไปอยู่บ้านใหม่ เดี๋ยวถ้ามีอัปเดตยังไงจะมาบอกนะคะ ว่าน้องมีช่อง IG อะไรอย่างนี้หรือเปล่าเผื่อใครสนใจจะไปติดตามนะคะ Hello น้องคนถัดมานะคะ คนนี้น้องลีแอนจำได้ไหมเอ่ย น้องหมวยหมวยของเรานะคะ คนนี้ก็มีบ้านแล้วนะคะ แต่ว่าล่าสุดก็ คุณแม่เขาก็มาฝากชั่วคราวเพราะว่าจะไปเที่ยวนะคะ น้องก็เลยได้มาอยู่ที่บ้านเน่ ได้มาเจอเพื่อนๆด้วยนะคะ มาเจอพี่ๆน้องๆเนาะพอกลับมาปุ๊บตัวเบลอเลยตัวใหญ่มากนะคะ ตอนนี้ แล้วก็ตอนนี้ก็ตัดขนให้น้องนะคะ แล้วก็ดูแลสุขภาพโดยรวมเนาะแล้วก็ดูแลในชีวิตประจำวันเหมือนกับที่เราทำกับน้องๆตั้งแต่วันแรกที่เขาเกิดนะคะ ก็อยู่กับพี่ๆน้องๆนะคะ น่ารักเล่นกันทุกวันเลย นี่ก็จำได้นะคะจำคุณพ่อได้จำแม่ได้ แล้วก็จำเพื่อนๆได้นะคะ โลนะคะ คนสุดท้ายของวันนี้เดอะแก๊งนะคะ ก็คือน้องโรมิโอ น้องโรมิโอนะคะนี่ก็ 3 เดือนกับ 20 วัน แต่ว่าพัฒนาการก็คือตัวเบาหวิวนะคะ แต่ว่าแขนขายาวมาก แล้วก็ตัวแบบแทบจะเท่าแบบเดียวเนลเลยนะคะ แต่ว่าเขาจะไม่ค่อยหนานะ แต่ว่าจะไปเน้นที่แขนขามากกว่านะคะ แล้วก็ที่สำคัญก็คือ ตาตีนะคะ เป็นหนุ่มตีของเรา แล้วก็ ขนเขาจะมี signature นะคะ ก็คือจะดูทรงเหมือนยับยุยี่ตลอดเวลาเลย ยายๆก็เลยเรียกว่าหยองหยองนะคะ คนนี้ก็ได้บ้านแล้วเหมือนกันนะคะ ก็จะมีกำหนดที่จะไปเร็วๆนี้นะคะ คนนี้ก็จะนิสัยเรียบร้อยน่ารักนะคะ เวลาอยู่กับเรานะ แต่เวลาอยู่กับเพื่อนๆก็จะบอกว่าโอ้ซนแหลกเลยวิ่งตีนแตกนะคะ ก็จะเป็นเหมือน คนที่ดื้อแบบว่า แบบลุกลิกตลอดเวลานะคะ หาอะไรนู่นนั่นนี่เล่นตลอดเวลา แล้วก็จะเป็นเหมือน หัวหน้าแก๊งนะคะ พาเพื่อนๆซนนะคะ แต่เวลาอยู่ในมือเราก็จะเป็นทรงนี้นะคะทุกคน <laughs> เป็นทรงนี้ ดูสิคะจะอยู่เฉพาะเวลาที่เราจับแล้วก็เขาจะอยู่อย่างนี้เลยนะคะ แบบไม่ดิ้นไม่งอแงไม่อะไรเลย จะทำอะไรกับเขาก็ได้นะคะ
<laughs> ยอมทุกอย่างใช่ไหมลูกโอ้ยอมทุกอย่างเลยค่ะ แต่ถ้าปล่อยลงพื้นนะคะปุ๊บโอ้โหวิ่งหายไปเลย ก็จะแบบว่าตามตัวจับยากนิดนึงนะคะ เวลาที่จะแบบต้อนให้เข้าไปนอนก็ต้องจับเขาก่อนเลยนะคะ คนแรกนี้ แล้วก็จะชอบนั่งอย่างนี้เอายายๆนั่งเวลาเราอุ้มนะคะเขาก็จะแบบพิงไปข้างหลังนี้นะคะ ทุกคนเหมือนเบบีอะค่ะ <laughs> ใช่ไหมคะเบบี ก็ลูกเบบี จุ๊บๆนะครับ
ฮัลโหล สวัสดีค่ะ และแล้ววันนี้ก็มาถึงค่ะ ก็วันที่น้องจเนลจะได้ไปอยู่บ้านใหม่นะคะ เนี่ยชาแนลหรือลีโอเนลนะคะ หนุ่มน้อยตัวเบ้อเร่อของเรา เดี๋ยววันนี้เราจะไปส่งลีโอเนลที่ airport นะคะสุวรรณภูมิ แล้วก็นัดเจอกับเจ้าของเขานะคะ ประมาณช่วงบ่ายโมงครึ่ง วันนี้ก็เตรียมตัวนะคะ น้องก็ไปทำไมโครชิปมาแล้ว แล้วก็มีเอกสารอะไรก็เรียบร้อยนะคะ เดี๋ยววันนี้ไปส่งมอบน้องที่สนามบินกันเลย ตัวใหญ่ๆของยาย จะไปอยู่ไหนครับ จะไปอยู่มาเลเซียกัวลาลัมเปอร์ครับ ใช่ไหมครับ โอ้ ไปเป็นเด็กดีนะครับ ไหน คนของยาย โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันเลย
ฮัลโหล ตอนนี้เป็นเวลาเที่ยง 28 นาทีนะคะ ออกจากบ้านเจเนล ความรู้สึกเหมือนตอนที่ไปส่งตาต้า ตอนนี้ป๊าปีก็ทำขนให้เรียบร้อย grooming เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวไปขึ้นทางด่วนปิ้วไปถึงจุวรรณ
เป็นไงบ้างคะป๊าปีความรู้สึก
เจเนลจะไปแล้วหลานรัก
เศร้า
เศร้า เศร้า
ไม่อยากบอก
ว้าย ใครไม่รักล่ะคะ น่ารักขนาดนี้อะฮะ
แต่มันน่ารักนะ
สไปเดอร์เนลใช่ ที่ gate 7นะคะ ถึงแล้ว gate 7ตอนวินาทีสุดท้าย ตาตาเศร้าเลยอ่ะ นี่ก็เป็นสัมภาระที่เตรียมมานะคะก็มี box น้องแล้วก็มีน้ำ
Slowly. If before you start combing, you need to spray some water.
Spray water.
Yeah. So it will help.
Plain water.
The plain water is okay. It will help reduce the hair torn. And the hair won't flow, won't so much flow.
Yeah, got it.
Fly in the air.
Fly in the air.
No. Yeah.
Tell me, was it worth it? My Heart is broken.
ไว้เจอกันนะคะ คนเก่ง
กลัวกลัว
โอ้มันรู้อ่ะ
นางรู้นางรู้ว่านางต้องไปแล้วเว้ย
<laughs>
นางรู้เว้ย
ตาไหลหรือยังตาตา
ไม่หาหรอก นางอยู่ได้
โอ้
bye bye ครับเนวเนว เนวเนว bye bye ครับ
เป็นเด็กดีนะครับ
When you
มันน่ารักเลย
กินอะไรไหม
แต่เห็นเขาแบบน่ารักอ่ะ เดี๋ยวไปซื้ออะไรกินแล้วกลับบ้านกันนะคะ
คุณแม่ลอล่า Welcome home ค่ะ
หลังจากที่ไปส่งน้องนิวนะคะ ไปมาเลเซียแล้วนะคะ ก็กลับมาที่บ้านพบเจอกับความวุ่นวาย
ตอนนี้ที่บ้านก็จะเหลือน้องริชชี่นะคะ เหลือ มีน้อง แดดดี้ มีน้องแดดดี้แล้วก็คุณพ่อเล็ก แล้วก็ลุงแบร์ลุงแบร์ไม่รังแก daddy ลูก นะคะ
ขอสารภาพเลยค่ะว่าพอหลังจากปิด vlog ได้ไม่นานนะคะยายๆก็น้ำตาซึมเลย ผูกพันกับเลียวนิวค่อนข้างมากนะคะ แต่เราก็ดีใจนะคะที่ครอบครัวที่เขาจะไปอยู่เนี่ยมีความพร้อมที่จะเลี้ยงดูเขามากจริงๆนะคะ ยังไงต่อไปก็ขอฝากเป็นกำลังใจให้กับน้องๆและยายๆด้วยนะคะ กดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ